ชื่อสุนันทิชานะคะ หรือเรียกว่าพี่สุ KANGZEN อยู่ในธุรกิจ KANGZEN มาประมาณ ยี่สิบ ปี ด้วยเมื่อก่อนเราทำงานด้วยระบบออฟไลน์ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ด้วยสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ บริษัท KANGZEN ก็ได้ปรับตัวเพื่อให้อยู่ในธุรกิจได้ด้วยมีระบบ KSS นะคะ หรือ Kangzen Smart System เพื่อมารองรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งทำให้พวกเราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น ตัวสุเองเนี่ยทำงานหลากหลายอาชีพแต่เป็นธุรกิจ KANGZEN เป็นธุรกิจหนึ่งที่ไม่เคยทอดทิ้งแล้วก็ให้รายได้ต่อเนื่องยาวนานมาตลอด เป็นธุรกิจที่เราทุกคนสามารถเข้าถึงได้ อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ที่สนใจที่จะทำธุรกิจเครือข่าย หรือว่าอยากมีรายได้เพิ่มเติมรายได้เสริม มาเรียนรู้เกี่ยวกับ KANGZEN เคนโกด้วยระบบ Kangzen Smart System ซึ่งสามารถตอบโจทย์เด็กรุ่นใหม่หรือว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าอย่างเราก็สามารถทำได้โดยง่ายค่ะ